ถ้าพักอยู่ญี่ปุ่นต้องใช้บริการธนาคารเซเว่น ธนาคารเซเว่นขอแนะนำวิธีฝากเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม สอดบัตร เอ ที เอ็ม แล้วกดปุ่มที่มีรูปโลก เลือกภาษาไทย เลือกปุ่มฝากเงิน เมื่อช่องใส่เงินเปิด กรุณาใส่ธนบัตรลงไป หลังจากตรวจสอบจำนวนเงินแล้ว ให้กดปุ่มยืนยัน ให้เลือกใบแจ้งรับรายการว่าต้องการหรือไม่ต้องการรับใบแจ้งรายการ หลังจากนั้นก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการฝากเงินค่ะ โปรดอย่าลืมนำบัตรของคุณไปด้วยนะคะ ช่วยให้การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นสะดวกสบายขึ้น